เพื่อนๆครับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี่นะครับคือไอเทมลับสุดยอดที่นักเล่นเกมระดับโลกเขาใช้กันครับเรามาเปิดเผยความลับนี้กันเลยครับ พร้อมไหมครับ1 2 3เฮ้ย ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับมันเป็น top secret ครับเป็นความลับสุดยอดครับแต่วันนี้ผมจะมาเปิดเผยสิ่งนี้และทำให้เพื่อนๆรู้จักอุปกรณ์ขั้นเทพที่จะช่วยส่งเสริมให้เพื่อนๆเป็นเจ้าแห่งสมรภูมิรบในทุกๆเกมมือถือครับนี่คือ Flydigi Joyone ครับ อย่างที่รู้กันนะครับสมัยนี้การเล่นเกมเนี่ยมาแรงมากครับซึ่งเกม2แนวที่เห็นคนเล่นกันเยอะๆนะครับก็ FPS พวก Free Fire PUBG Call of Duty พวกนี้หรือไม่ก็แนวแบบ ROV อย่างเงี้ยครับซึ่งพวกนี้ต้องใช้การเดินค่อนข้างเยอะใช่ไหมมันทำให้จอมือถือที่ช่วยควบคุมเดินหรือยิงเนี่ยโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับแต่ถ้าเกิดใครเคยซื้อมาใช้จะรู้นะครับว่าหาที่ถูกใจลำบากลำบากใช่ไหมแต่เจ้าตัวที่ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Flydigi ครับแบรนด์ที่ผลิตอุปกรณ์เล่นเกมระดับโลกครับทั่วทั้งโลกรู้จักยี่ห้อนี้ครับและตัวนี้ครับคือเป็นตัวลับสุดยอดตัว top secret ของเขาเลยนะครับขนาดหน้ากล่องนะผมพยายามหาชื่อของเขานะครับว่าเฮ้ยเจ้าตัวเนี้ยมันชื่อจอยอะไรชื่ออะไรชื่ออะไรไม่มีเลยครับเห็นแต่โลโก้ของ Flydigi ตัวนี้ครับแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเลยด้วยนะครับที่ผมรู้ว่ามันคืออะไรเพราะว่าตอนสั่งซื้อในร้านมามันเป็นอย่างนี้ครับสั่งซื้อจากร้าน EGadget Thailand นี่แหละครับคือผมก็เห็นตัวจอเห็นฟังก์ชันอะไรมาแล้วเฟี้ยวดีก็เลยซื้อมาครับแต่พอได้ของมาเฮ้ย top secret ลับสุดยอดขนาดนี้อ๋อไม่ธรรมดานะจุดเด่นหลักๆที่ผมตัดสินใจซื้อมานะครับก็คือขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกเบาสบายและการเดินหรือยิงแม่นยำมากๆนั่นเองครับอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าหน้าตาข้างในมันเป็นยังไงครับพอ top secret มาอย่างนี้ยิ่งทำให้ผมอยากรู้อยากแกะกล่องเข้าไปใหญ่เลยครับผมยังไม่เคยเห็นของเหมือนกันครับเพิ่งได้ของมาแล้วจะมาแกะกล่องพร้อมเพื่อนๆนี่แหละครับแต่ว่าศึกษามาแล้วว่ามันคืออะไรดูวิธีการใช้งานมาแล้วด้วย <laughs> อ่ะมาโอเคเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่านะครับ Flydigi Joyone ครับนี่ครับดูครับที่ผมบอกไหมหน้ากล่องเขาไม่ได้บอกอะไรจริงๆเลยนะมันเป็นแบบมีรูปโลโก้แล้วก็เป็นแบบไม่มีคำว่า Joyone ที่เห็นขึ้นตรงนั้นเลยไม่มีเลยเห็นไหมเด็กเดียวครับ top secret ครับลับสุดยอดครับแต่ว่าด้านหลังก็พอมีรูปให้เห็นบ้างว่าอ๋อมันคืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคนซื้อผิดไปมั้ง <laughs> อ่ะก็แปะรูปเป็นประมาณนี้ครับเป็นตัวเสียบเข้ากับข้างๆโทรศัพท์แล้วก็เป็นตัวเดินนะครับแล้วก็ปุ่มข้างบนยิงตรงนี้นะเห็นของจริงเลยดีกว่านะครับมาเรามาแกะกล่องดูความลับยอดของ Flydigi Joyone กันครับมา ติ้งนี่ครับอะไรเนี่ยนี่มันคืออะไรครับเนี่ยนี่มันจอยเกมมือถือหรือแบบอุปกรณ์สายลับอะไรสักอย่างครับมันคืออะไรจะมาหมดเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะผมพยายามอ่านอยู่ไม่เห็นเข้าใจเลยไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวลองยกขึ้นมาดูก่อนนะครับ นี่ครับสีขาวล้วนดูงามสง่านะครับเฮ้ยอ๋อเฮ้ยตรงนี้มันเป็นการ์ดนี่ลองดูซิว่าเจ้าการ์ดนี้คืออะไรครับ เป็นบัตรเชิญอะไรหรือเปล่าครับอ๋อก็คือคู่มือนั่นเองนะครับคู่มือว่าใช้งานยังไงครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8อย่างนี้นะครับตอนนี้มีปัญหาครับเดี๋ยวผมทดลองให้ดูตอนใช้งานนะครับมาทีนี้เราหยิบของของเราขึ้นมาดูกันก่อนดีกว่านะครับนี่ครับตัวนี้ครับคือ Fly One นะครับอันนี้มันน่าจะเป็นสายห้อยคล้องคอเอ้ยไม่ใช่สายคล้องคอสายคล้องเฉยๆเอาไว้แบบสำหรับพกพาไปไหนให้มันสะดวกสบายนะครับมาอันดับแรกเรามาดูกันก่อนนะครับว่าน้ำหนักเบาอย่างที่เขาบอกจริง ๆ หรือเปล่านะครับ จึ๊บ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยพูดไปเล่นไปเบาจริงเบาตรงนะครับเบาพอๆกับหัวสายชาร์จเลยอ่ะ จริงๆเบามากนี่นะครับความลับสุดยอดที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับนี่ Flydigi Joyone ครับก็นี่ครับก็จะเป็นตัวปุ่มเดินนะครับนี่เดินเดินเดินเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไหลลื่นมากเลยก็เหมือนจอยเกมอนาล็อกนะครับมันลื่นดีอ่ะมันลื่นกว่าพวกที่เป็นตัวแผ่นติดหน้าจอที่แบบว่าใช้แล้วช่วยเดินแบบนี้เหมือนกันนะแต่แบบนั้นบางทีมันก็แบบมีฝืดๆมีติดขัดบ้างนะครับอันนี้แบบไหลลื่นดีเลยอ่ะแล้วก็ด้านนี้ครับเราเสียบโทรศัพท์เข้ากับตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มยิงข้างบนนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยอ๋อรูชาร์จแบตใช่มันต้องใช้แบตเตอรี่ครับเดี๋ยวในกล่อง อยู่ด้านล่างนี่ครับใช่ครับเขาก็มีสายชาร์จมาให้ด้วยครับเป็น Type C นะครับแล้วก็ส่วนตัวการใช้งานสายห้อยตรงนี้นะครับนี่ที่สายมันจะมีแง่งๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราเสียบให้ทะลุแง่งไปครับกึ๊บอย่างนี้นี่มันจะถือได้เลยไม่หล่นแล้วเห็นไหมเราก็เอาไปเกี่ยวกับกระเป๋าเป็นพวงกุญแจหรืออะไรก็ได้ครับพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บแล้วก็ติดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเสร็จเลยครับมันก็เหมือนจะเป็นพวงกุญแจอันหนึ่งนะครับก็เฮ้ยก็สวยงามไปอีกแบบนะพกพาสะดวกสบายดีไซน์เก๋ด้วยนะไม่ต้องไปมั่วกับของในกระเป๋าเราครับแขวนไว้ข้างนอกเลยพร้อมเล่นเกมทุกเมื่อครับแต่พอเราจะใช้เล่นกับโทรศัพท์ก็ถอดออกนิดนึงก็ได้นะครับหรือจะไม่ถอดก็ได้นะจริงๆมันสามารถต่อได้แต่มันจะเกะกะหน่อยหนึ่งเนี่ยมันพาดไปข้างหลังเสร็จมันก็สามารถต่อกับโทรศัพท์ได้เหมือนเดิมเห็นไหมอยู่ข้างหลังถ้าคนขี้รำคาญอาจจะแบบอุ๊ยเกะกะมืออะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่รำคาญไม่เป็นไรครับก็ใส่ไปเลยอย่างนี้ได้นะ ซึ่งตรงนี้ครับเราต้องเชื่อมต่อกับ Flydigi Game Center ในการเล่นแล้วก็เข้าเกมนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับมันไม่ได้มีส่วนที่สัมผัสกับหน้าจอเลยนะครับเหมือนการเชื่อมต่อระบบดิจิตอลนะครับไม่ใช่แบบอนาล็อกที่แบบว่าเอาไอ้ตัวนี้มาแปะกับหน้าจอแล้วก็เลื่อนๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเราเชื่อมต่อผ่านแอป Flydigi Center ครับแล้วก็ควบคุมยิงอะไรตรงนี้ได้เลยครับที่ผมปิ๊งตัวนี้มากๆครับเพราะว่าเจ้าจอยเนี่ยนะเวลามันเสียบให้ดูเลยก็ได้นะพอเสียบอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะอยู่ข้างๆโทรศัพท์ครับมันจะไม่บังหน้าจอครับเราเห็นหน้าจอเต็มเหมือนปกติให้เราเล่นอย่างเงี้ยอ่ะมืออย่างเงี้ยบังไว้ประมาณ 10% ของหน้าจอนะครับแต่นี่ปุ๊บมือเรามาอยู่ข้างนอกแล้วนี่เห็นหน้าจอเต็มเห็นป่ะ อย่างเฟี้ยวครับการต่อโทรศัพท์ก็ง่ายมากครับตรงนี้มันเป็นสปริงนี่นะครับนี่เห็นไหม เราแค่กดโทรศัพท์ลงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไปจึ๊บเสร็จเลยแค่นี้เองนะครับซึ่งการเชื่อมต่อใช้งานตัวนี้ครับถ้าเป็น iOS สามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นระบบ Android ครับต้องทำการ activate มันก่อนนะครับซึ่งตัวของผมก็เป็น Android เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆทุกคนไป activate ก่อนละกันนะครับเรียกได้ว่าถ้าดูวิดีโอของผมปุ๊บซื้อไปใช้เป็นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงในตรงนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อผ่าน Flydigi Game Center ครับนี่เห็นไหมจะใช้ไม่ได้ครับ จะเดินไม่ได้ จะยิงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อันนี้ต้องเดินแบบธรรมดาปกติไง เดินได้เห็นไหม เราต้องเชื่อมต่อกับ Flydigi Game Center ก่อนครับถึงจะใช้งานได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันครับมาครับในการ Activate สำหรับ Android นะครับ แน่นอนอันดับแรกเราต้องใช้แอป Flydigi Game Center ก่อนนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาเลยครับ Flydigi Game Center ครับไปเขียน Flydigi ก็ขึ้นแล้ว Game Center อันแรกนะครับนี่แล้วก็ติดตั้งได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเชื่อมต่อในแอปครับ เราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เข้ามาที่หน้าตั้งค่านะครับ ตั้งค่าของโทรศัพท์นะครับ แล้วเลื่อนลงมาหาคำว่าผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ซึ่งปกติถ้าคนไม่เคยใช้เลยนะ จะไม่มีครับนี่จะไม่มีตรงนี้เลยนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวตรงนี้ครับ ของผมนี่อยู่ล่าสุดนะของเพื่อนไม่รู้จะอะไรครับ เป็นชื่อนี้นะครับ นี่เกี่ยวกับโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ให้กดเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนี้ครับ กดคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ตรงนี้ครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วหาคำว่าหมายเลขรุ่นครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ตรงนี้หมายเลขรุ่นนี้นะครับ ให้เรากดไปรัวๆครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานี่ มันจะมีหน้าจอขึ้นมานี่เห็นไหม3 2 1ปุ๊บ เปิดโหมดผู้ใช้งานพัฒนาแล้วนะครับ ให้เราก็กดย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปปุ๊บ แล้วนี่ครับ ที่ตัวล่างสุดของในหน้าตั้งค่าหน้าแรกสุดนะครับ จะมีทางเลือกผู้พัฒนาขึ้นมานี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับปุ๊บนี่ตรงนี้ครับ เราต้องเปิด 2 ตัวครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาหาเรื่อยๆครับ มันจะอยู่ไม่ไกลครับนี่ตรงหมวดหมู่การแก้ไขข้อบกพร่องนี้นะครับ2ตัวที่เราต้องเปิดคือ 2 ตัวนี้ครับนี่การแก้ไขข้อบกพร่อง USB และการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi นะครับ2ตัวนี้ครับเราต้องเปิดครับ แล้วก็เปิดเลยครับปุ๊บตกลงครับ แล้วก็ผ่าน Wi-Fi ด้วยครับปุ๊บกด allow ได้เลยครับปิ้งโอเคนี่นะครับ2ตัวนี้ครับจากนั้นครับเราก็เข้าไปในแอปได้เลยครับเมื่อกี้ที่โหลดโหลดเสร็จแล้วครับเปิดเข้าไปในแอปได้เลยนี่นะครับเข้ามาในหน้าแรกนี้นะครับแล้วเนี่ยผมมีเกม Call of Duty อยู่เพราะผมเคยใช้เล่นเมื่อสมัยก่อนนู่นนานมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่รู้จักจอยวันนะครับเราก็ทำให้โทรศัพท์ของเรารู้กับจอยตัวนี้ของเราก่อนนะครับตรงนี้ผมแนะนำครับเสียบไว้เลยครับเราเสียบกับเครื่องไว้ก่อนเลย จึ๊บไว้อย่างนี้เลยแล้วมันจะกระพริบกระพริบข้างบนตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็กด add ครับ ปุ๊บ add ไปดีแล้วก็เนี่ยครับจอยวันอยู่อันแรกสุดเลยครับมันเป็นของใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็รอครับมันจะเชื่อมต่อกันนะครับนี่ครับก็จะเจอนะครับต้องการจับคู่ Flydigi One ไหมก็จับคู่เลยครับจากนั้นตรงนี้ครับนี่มันจะเขียนว่า unactivate อยู่นะครับเราต้อง activate ก่อนนะเราก็กด activate ได้เลยครับปุ๊บทีนี้มันก็จะเรียกว่าจะ activate ทางใดครับก็กดอันแรกสุดเลยครับ wireless activate นะครับกดเข้าไปเลยปุ๊บแล้วก็ให้เรากลับไปที่หน้าผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ในตอนต้นนะครับจำได้ไหมครับgo to setting ครับปุ๊บแล้วเนี่ยอยู่ในหน้าผู้พัฒนาแล้วนะครับและกดเข้าไปเมื่อกี้ตัวที่2ที่ผมให้เปิดนะครับการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi กดเข้าไปครับปุ๊บแล้วกดจับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสการจับคู่นะครับพอกดปุ๊บนี่ครับ 410285 ครับมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาด้านบนนี้นะครับให้เรากรอกไปครับกดกรอกนี้ครับ 410285 ครับปุ๊บ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วครับ Connect Activate เรียบร้อยนะครับ การเข้าเกมครับเราต้องเข้าผ่านแอป Flydigi Game Center นี้นะครับ มันถึงจะเชื่อมต่อและสามารถใช้ได้นะครับ แล้วกดเปิดได้เลยอ๋อใช่ครับ เราต้องเลือกให้มันทับเกมอื่นได้ด้วยนะครับ ไปหาตัวแอปของเราครับ Flydigi Game Center แล้วก็เปิดได้เลยครับ นี่ โอเคจากนั้นแล้วก็เปิดเข้าเกมได้เลยครับ มานี่ครับตรงนี้เราลองเดินกันดูนะครับปุ๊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 บนี่ ก็ดีนะครับก็คล่องดีนะครับปุ๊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 บ แล้วตรงนี้ครับลองยิงดูตรงนี้จะยังยิงไม่ได้ครับเพื่อนๆสังเกตที่ปุ่ม LT ตรงนี้ดีๆนะครับเราต้องตั้งค่าปุ่มยิงให้มันอยู่ตรง LT ตรงนี้ครับมันจะเป็นการเหนี่ยวไกครับตรงนี้เราเหนี่ยวไม่ได้นะครับต้องยิงธรรมดานี่ครับเราต้องไปตั้งค่าปุ่มก่อนนะเลื่อนตัวที่ยิงมาให้ตรงกับ LT ครับ ตรงปุ๊บก็ออกมาใช้ได้ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่แล้วกดเหนี่ยวไกได้ครับเห็นไหมยิงแล้วเย่ มาแล้วก็ลองเล่นดูสักหนึ่งตานะครับปึ๊บนี่ เอานี่หันหลังกันอยู่คือพวกนี้มันเป็นบอทครับเวลานี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ เฮ้ยโอ้โหคล่องอะครับเฮ้ยเจ๋วเลยอะจังหวะเวลาแบบเดินซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยมันถนัดขึ้นจริงๆนะครับเนี่ยคือแบบเหมือนแบบเดิน เนี่ยมีคนไหมเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เฮ้ยคล่องจริงนะครับเนี่ยแล้วเดินซ้ายขวาซ้ายขวาได้เนี่ย เดินซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยคล่องจริงครับคือตัวปุ่มมันนั่นหรอกอะมันไหลลื่นมากอะครับแล้วมันทำให้แบบเราถนัดอะเนี่ยเหมือนเนี่ยจังหวะโยกซ้ายขวาซ้ายขวานี่เห็นไหมดูดิหลบกระสุนได้เลยหลบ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 แล้วยิงหลบแล้วยิงเห็นไหมดูดิประจันหน้าอย่างงี้ไม่โดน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 เห็นไหม เยี่ยมครับเฮ้ยคล่อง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 ถือว่าปุ่มที่คล่องตัวมากนะครับลองไปจ้วงดูสิเฮ้ยชุบ หลบหลบหลบ จ้วงครับ จ้วง เยี่ยมใช้ได้ดีจริงๆครับวู้ นั่นแหละครับทั้งหมดที่เพื่อนเห็นไปก็คือความเฟี้ยวของจอยเล่นเกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ครับ Flydigi Joyone นะครับตอนแรกนะครับผมเห็นรูปร่างเห็นฟังก์ชันอะไรของมันเฮ้ยโอ้โหราคาต้องหลักพันแน่นอนครับแต่ไม่ใช่เลยครับตัวนี้ราคา799 บาทครับนี่ครับสั่งจากร้าน EGadget Thailand นะครับถ้าจะถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆเกี่ยวกับมือถือไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จการเล่นเกมฟังเพลงอะไรก็ตามที่เป็น gadget นะครับในร้านนี้มีแทบจะทุกอย่างครับนี่นะครับ Flydigi JOYONE 799 บาทนะครับกดที่ลิงก์ใต้เรือของผมได้เลยนะครับถ้าสนใจสั่งซื้อนะเหมือนอย่างตอนนี้ผมได้ตัวนี้มาครับนั่นแปลว่าผมกำลังจะก้าวสู่หนึ่งในแนวหน้าของโลกครับเหมือนอย่างตอนนี้ผมได้มาแล้วครับนั่นแปลว่าผมได้เคล็ดลับในการก้าวสู่หนึ่งในแนวหน้าของนักเล่นเกมระดับโลกครับ <laughs> ยังไงถ้าเมื่อซื้อไปก็ขอให้เล่นเกมกันให้สนุกและฝึกฝนฝีมือมากๆนะครับพวกอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นแค่ตัวช่วยเท่านั้นครับแต่ฝีมือในการเล่นจริงๆอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยครับต่อให้อุปกรณ์ดีแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ฝึกก็เปล่าประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับฝึกฝนให้หนักเข้าไว้และใช้ตัวช่วยด้วยอุปกรณ์เสริมเทพๆแบบนี้ครับ Flydigi JOYONE ครับ ครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรอติดตามข่าวสารหรือว่าการรีวิวของใหม่ๆจากผมนะครับไม่ต้องห่วงครับยังไงผมจะพยายามเสาะแสวงหาของดีๆของเจ๋งๆจากทั่วทุกมุมโลกทั่วทุกหมวดหมู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับไปยิงหัวต่อดีกว่ากำลังมันแหละเฮ้ย